บอมบาร์ดิโดบินมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาไม่รู้ตัวครับ เฮ้ยเฮ้ยมันตามเจ้าเปาไปแล้ว เร็วเร็วเร็วเจ้าเปาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาปีนหน้าผาหนีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆเราอยู่ที่ภูพัตตา
นี่วันนี้เราอยู่กันที่นี่ครับนี่ภูพันตาครับเพื่อนๆจังหวัดราชบุรีครับไปเดี๋ยวพาเจ้าเปาไปสำรวจนะครับคือวันนี้วันนี้เราจะไปหาอาหารกินกันนะครับอาหารเราอะอยู่ในไร่เลยนะ
เอาจริงดิ
จริงตอนนี้ก็คือเราจะต้องไปหาอาหารกินแต่ว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูวิวก่อนนะครับ นะมีไร่สับปะรดตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาสับปะรดกินกัน <laughs> ก็อยู่ตรงนี้นะร้านสวยมากเลยนะเพื่อนๆเนี่ยดูดินี่ผมว่าถ่ายมาให้ดูนะอ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่โหดูวิวดิ โอ้ยวิวแบบหลักล้านนะจริง โอ้ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยจะเป็นไร่สับปะรดนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูว่ามีสับปะรดให้เรากินไหมสนใจไหม เออสนใจไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนไปถ่ายตรงป้ายกันดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูตรงป้ายกันว่าตรงป้ายสวยแค่ไหน อืมภูเขาสวยมากเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ไร่สับปะรดนี่คือแบบเป็นแถวเป็นแนวมาเลยอ่ะ ก็มีรถให้เราขับเล่นด้วยนะครับเนี่ยนี่ไง มีอยู่ห้าคันเนี่ย เอาคันไหนอ่ะ โอเคขี่คันใหญ่สุดไปเลย นี่มันปูน ป้ายเขานะครับเป็นจุดเช็คอิน ไปไปดูกันครับโห แดดโหดเหมือนโกดเจ้าเปา น่าจะได้นะ
ไม่ชิงช้าสีฟ้า
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ นี่เดี๋ยวให้เจ้าเปานั่งถ่ายรูปตรงนี้นะ ป้ายภูพันตา นั่งเลย นั่งเลยนั่งเลย นี่เป็นไงล่ะเพื่อนๆยังสวยอ่ะ โอเคไป เดี๋ยวเราลงไปดูตรงข้างใต้ตรงนู้นนะครับมันมีชิงช้าเล็กๆอยู่อัน เอาไปตรงนู้นก่อนเหรอเอาไปดูต้นสับปะรดก่อนใช่ไหม ลมแรงมากเลยนะลมแรงแบบบรรยากาศล้อมรอบด้วยภูเขาครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปตรงโซนสโตนเฮนจ์ตรงนี้มีหินเต็มไปหมด อ๋ออันนี้คือเป้าตรงเนี้ย มันเป็นที่นั่งล้อมวงเห็นไหมเขาจะมีโต๊ะโต๊ะแล้วก็มีโต๊ะกินข้าวอยู่นี้ ใช่
ความไฟ
<laughs> นะโอเคใช่ใช่ต้องตัวใหญ่นิดหนึ่งนะเพราะว่าโต๊ะมันใหญ่มากครับโอ้แบบวิวสวยมากจริงนะเพื่อนๆ โอ้โหได้ยินเสียงไหมเสียงลมอ่ะยังแรงอ่ะ อืม โอเคครับดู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 ความแรงของลมนะใช่ไหม ลมแบบพัดแบบแรงมาก โอเคโอเค ตอนนี้เราใกล้จะถึงไร่สับปะรดแล้วนะครับ วันนี้ก็คือ นี่ก็คือ ที่ที่เราจะมาหาของกินกัน แต่มันจะมีสักอันหนึ่งนะให้เจ้าเปาได้กินครับ มีไหมอ๋อคืออันนี้มันมันยังใหม่อยู่นะเพื่อนๆยังไม่มีครับ เดี๋ยวจะเล็งให้ดูอะ
บ้านเราปลูกแล้วแหละแต่นานมาก
ใช่เป็นปีแล้วยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวเพื่อมันมีสักอันหนึ่งครับ เพื่อนๆช่วยกันเล็งนะ มันจะโผล่ขึ้นมาเลยครับ เป็นรูปสับปะรดเลย แสดงว่าไร่ตรงนี้ก็คือเพิ่งจะปลูกครับ มันยังไม่มีสับปะรดออกมาเลยสักอันหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูใกล้ๆกัน อ๋อไม่มีเลยครับเพื่อนๆ โหสงสัยวันนี้เราจะต้อง ไปหาอย่างอื่นกินกันแล้วแหละเจ้าเปา เฮ้ยเจ้าเปา บอมบาร์ดิดอกบินมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเปาไม่รู้ตัวครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมันบินผ่านไปเลยครับเพื่อนๆกลับไปนึกว่าแบบจะโดนซะแล้ว รอดหรือจะล่วงหรือจะกิ้ง โอเคครับเลาะไปตามป่าเขาลำเนาไพร <laughs> ถ้ากิ้งตกมานี่เพื่อนหากันกระจายเลยนะ เดี๋ยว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  เกือบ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  ถึงบอกว่าถ้าเจ้าเปากิ้งตกมานี่คือขำกันเลยนะขำกันรอเลยเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบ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 แล้ว เออเออเอาไงเอาไง เพื่อนเพื่อนรอขำกันได้เลยนะครับ มีตกแน่นอนมีตกแน่นอน เอาละครับตอนนี้เริ่มรกแล้วครับ ที่เราเห็นนี้จะเป็นหญ้าคานะครับ ตามเจ้าเปาไปครับ เออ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 แล้ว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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอเค โอ้ยรอดไปครับหนีหนีหนีไม่มาทางนี้หนีดีกว่า โอเคครับไป เราไปตรงชิงช้านะครับเดี๋ยวเจ้าเปาเจ้าเปาเดินด้านบนนะผมพ่อเดินด้านล่าง อ่ะโอเคครับไปครับเดี๋ยวเราจะไปตรงชิงช้าสีฟ้าตรงนี้กัน อย่าเดินแรงนะอย่าเดินแรงนะ บอกแล้วว่าเพื่อนๆรอขับกันอยู่นะครับเดี๋ยวคุณคุณพ่อจะตก <laughs> แล้วเดี๋ยวดิ ไม่รู้ว่าใครจะโดนขำกันแน่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาเหมือนกันนะครับก็คือรอบเนี่ยเป็นภูเขาหมดเลยครับ บรรยากาศดีมาก อ๋อได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออได้อยู่ที่แปลว่า ไม่ได้ <laughs> พอนั่งด้วยดิ พอนั่งด้วย ทำไมอ่ะ เออ เออได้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  บรรยากาศดี
ถ้าเกิด
บรรยากาศดีคือร้อนดีมาก คือร้านเขาว่าอยู่บนเนินเขานะครับ เวลามาก็ต้องขับขึ้นมาบนเนินเขา แล้วก็เป็นที่โล่งๆแบบนี้เลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ คือตอนนี้เราเหมือนจะเจอเป้าหมายใหม่นะ ที่แบบว่ามีโอกาสจะมีลูกสับปะรดได้ เราก็เลยพาเจ้าเปาไปครับ นี่ ผ่านทุ่งนาอันแห้งแล้ง นี่เจ้าเปาสงสัยว่าอันนี้คืออะไรครับ นี่นี่นี่เพื่อนๆ แต่ว่าคุณพ่อก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ มันเหมือนเป็นรากอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันมีเต็มไปหมดเลยนะเห็นไหม มันเป็นมัดแข็งๆเนี่ยครับ เนี่ยก็คือมีเต็มเลยนะ เพื่อนๆคนไหนรู้ว่ามันคืออะไรนี่ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยครับ เนี่ยเห็นไหม พอเราเดินมาเรื่อยๆมันก็จะเจออีกครับเนี่ย เป็นมัดๆแบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรครับ โอเคครับโดนเจ้าเปาไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูดงสับปะรดอันใหม่ที่เราคิดว่าอาจจะมี คือต้นสับปะรดฝั่งนี้จะดูต้นใหญ่กว่านะครับ เราก็เลยคิดว่า อาจจะมีผลให้เพื่อนๆดูได้ หาสิ มีไหม อันนี้ อันนี้ต้นใหญ่จริงครับ ต้นลูกสับปะรดมันจะโผล่ออกมาจากตรงกลางเลยครับ ถ้ามันมีผลแล้วนะครับ กำลังเดินหาอยู่ มีไหม อืม มันยังไม่ถึงเวลาออกครับเพื่อนๆ น่าจะปลูกค่อนข้างใหม่อยู่ ไม่มีเลยครับ ไม่มี อุ้ย แย่แล้วครับเจ้าเปา เฮ้ย เฮ้ย ทุงทุงทุงเดินตามหลังเจ้าเปาไปครับ เร็ว โอ้ เจ้าเปายังไม่รู้ตัวครับ เร็ว เฮ้ย มันตามเจ้าเปาไปแล้วครับ เร็วเร็วเร็วเจ้าเปา เฮ้ย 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 เจ้าเปาปีนหน้าผาหนีแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่จะ ใกล้ถึงเจ้าเปาแล้ว เฮ้ย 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 เร็ว มันขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้ เฮ้ย รอดไป